สำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่สี่แล้วค่ะ แอบพ่อซื้อแพะแคะกัน หลังจากที่เราไปที่ฟาร์มในครั้งก่อน เราก็มาตัดสินใจว่าจะเลือกรับน้องตัวไหนมาอยู่กับเราดีนะ และตอนนี้ก็ตัดสินใจได้แล้วค่ะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบเจ็ด แล้วเลี้ยวซ้าย จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นั่นไง จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย ตรงนี้ เจอแล้ว เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าน้องมีสีอะไรก็คือตัวที่เราเลือกที่จะรับน้องกลับบ้านไปอยู่กับเรานะคะ
นี่
ก่อนอื่นทางฟาร์มก็ให้เราตรวจสุขภาพน้องก่อนรับค่ะ น้องก็แข็งแรงดีนะคะทางคนขายเขาก็บอกวิธีเลี้ยงน้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็พร้อมรับน้องกลับบ้านไปเลยค่ะ
พาน้องกลับบ้าน <laughs> อันนี้แค่เริ่มต้นนะน้องหอม
ติดตามชม อี พี ต่อไปนะคะ น้องถึงบ้านแล้วจะเป็นยังไง